สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราดูกันช่วงสองเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก สิงหาคมจนถึง สิบหก กันยายนนะคะ ชาวสิงห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในช่วงสองอาทิตย์หลังของเดือนพฤษภานี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือแนะนำอะไรชาวสิงห์เป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวสิงห์สิบใบนะคะ โอเค ได้สิบใบแล้วนะคะ มาดูกันชาวสิงห์ ชาวสิงห์ ขึ้นมาก็เป็น Emperor เลยนะคะ ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดีจัง ชาวสิงห์นะคะ โอ้ ไพ่สวยจัง ไพ่สวยมาก ชาวสิงห์สองอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ การงานดีนะคะ งานเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ทำอะไรก็ สำเร็จหมดนะคะ งานที่คุณทำเนี่ย คุณทำบางคนทำมากกว่าสองอย่างด้วยซ้ำ อาจจะมีจ็อบเสริม จ็อบเล็ก จ็อบน้อย อะไรเงี้ยนะคะ คือเข้ามา เสริมการเงินของคุณนะนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วคุณเป็นคนมีเจ้าความคิดนะ สองอาทิตย์นี้จะค่อนข้าง มีไอเดียเยอะนะคะ ไอเดียหลากหลาย มีความ คิด เอ่อ อยากทำโน่นอยากทำนี่อะค่ะ อยากเยอะแยะเลย แต่เพียงปัญหาของคุณคือตอนนี้คุณยังทำอะไรไม่ได้ คุณยังขยับตัวไม่ได้ เหมือนกับจังหวะมันยังไม่ใช่อ่ะ เหมือนคุณรอจังหวะอยู่ คือไอเดียคุณมีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จังหวะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ที่ที่จะลงมือทำอย่างจริงจัง เออ อย่างนั้นดีกว่านะคะ บางคนอาจจะหาทำเลอยู่ บางคนอาจจะหา แฟรนไชส์ที่ชอบอยู่นะคะ อย่างอยากสมมติ สมมุตินะ ยกตัวอย่างคุณอยากขายชานมไข่มุกแบรนด์ขึ้นมาหนึ่งแบรนด์ แต่ตอนนี้แฟรนไชส์มันมีเยอะมากนะคะ มันมี แฟรนไชส์เยอะมากเลยอะตอนเนี้ย ทีนี้คุณก็เลยยังไม่ลงตัวว่าคุณจะเอาแฟรนไชส์ไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ คุณกำลังหาอยู่ว่าเออขายชานมก็ดีนะ เอ่อทำกิจการโลจิสติกก็ดีนะทำโน่นทำนี่คุณก็คิดไปเยอะนะคะ ว่าคุณจะทำอะไรดีก็คือโปรเจกต์ในหัวเยอะมากเลยตอนนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์แต่ว่า ยังตัดสินใจทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับรอจังหวะรอรอช่วงเวลาที่มันเหมาะสม แล้วคุณก็จะลงมือทำตอนนั้นอย่างเงี้ยนะคะสองอาทิตย์นี้จะเป็นช่วงนั้น คือสองอาทิตย์นี้ถือว่าชาวสิงห์คุณไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คือสุขสบายแฮปปี้เงินทองอาจจะตึงมือนิดนึงนะคะ มีเข้ามามีจ่ายไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเงินเก็บ ก็คือได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป ก็คือมีใช้อะเนาะ ก็ถือว่าดีนะคะ ได้มา แต่มันจะตึงๆนิดนึงโดยรวมเนี่ยดีนะคะ สองอาทิตย์นี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยนะคะ อารมณ์ของคุณอาจจะ ใจร้อนสักนิดนึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครพูดอะไรมาก็ให้ ใจเย็นฟังให้ให้ได้สับก่อนเนาะ อย่าเพิ่งวู่วามนะคะ การตัดสินใจอะไรช่วงนี้ก็จะวู่วามนิดนึงนะคะ งานดีค่ะอ่ะ โดยรวมประมาณนี้เนาะอ่ะมาเจาะเป็นเรื่องๆไปเรื่องงานนะคะ เรื่องงานเนี่ยคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่ สามารถทำอะไรให้สำเร็จแล้วลุยไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าเนี่ยเขาอาจจะมีโปรเจกต์เยอะนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเองคุณก็มีโปรเจกต์เยอะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องของ job เสริมเนาะ ส่วนหัวหน้าคุณเองอ่ะ หัวหน้าเขาก็มี job เยอะเหมือนกันนะคะ มี มีเหมือนกับ ความหลากหลายในการทำงานโปรเจกต์เขาเยอะนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขาก็อาจจะโยนงานอะไรมาให้คุณก็ได้นะคะ แล้วให้คุณไปทำ ซึ่งคุณก็ทำได้สำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่พอได้อะไรมาปุ๊บเนี่ย คุณจะลุย ลุยไปเลย ทำไปเลย แล้วก็สามารถทำมันอยู่อย่างนั้นนะคะ ทำจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่ย่อท้อนะ ไม่ท้อแท้ แล้วก็ไม่ทิ้งงานกลางคันนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อดีของคุณนะชาวสิงห์เนาะ เพราะนั้นหัวหน้างานเขาก็มองคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ ให้อะไรไปแล้วเนี่ย งานจะต้องสำเร็จตลอดนะคะ คุณไม่ทิ้งงานอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นงานดี ลูกน้องนะคะ ลูกน้องเนี่ย ก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะคะ ถือว่า ทำบางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนทีมสลับทีมอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือสลับตัวลูกน้องเปลี่ยนโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยค่ะ เอาคนนั้นไปทำตรงนั้น เอาคนนี้ไปทำตรงนี้ มันจะมีการ หมุนเวียนอ่ะ มันไม่ใช่งานที่แบบว่าทำกันเจาะจงหรือเป็นงานเดิมๆ อาจจะมีเคยทำสมมติเคยรับโทรศัพท์เป็นคล้ายๆ call center อ่ะสมมุตินะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยสองอาทิตย์เนี้ยลูกน้องคนเนี้ยที่เป็น call center เนี่ยอาจจะต้องไปนั่ง เป็น ออกเซลล์หรือออกไปหาลูกค้าหรือโทรหาลูกค้าแทนที่จะรอสายลูกค้าเข้ามาเองอันนี้อาจจะต้องเป็นเป็นสาย active ขึ้นมาคือรุกเข้าไปหาลูกค้าโทรหาลูกค้าโทรตามลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะแต่ถามว่าปรับเปลี่ยนแล้วดีไหมดีนะคะปรับเปลี่ยนแล้วก็ดีเพราะว่าในการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆเข้ามามีความมีไอเดียหลากหลายเข้ามามีความ มันต้องได้ปรับเปลี่ยนอะไรที่ที่ใหม่ๆนะคะแล้วถามว่าดีดีนะคะ แต่ปัญหาของคุณน่ะคือคุณน่ะไม่อยากอยู่เฉยๆไม่อยากอยู่นิ่งๆอุปสรรคของคุณเนี่ย บางทีสองอาทิตย์เนี้ยมันเหมือน คุณอยากจะ rolling คือคืออยากจะทำอะไรให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่บางทีบางจังหวะบางวันมันจะต้องหยุดมันต้องรอมันยังไปไม่ได้มันจะทำให้คุณหงุดหงิดนะคะแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะมันแค่สองอาทิตย์เนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยสองอาทิตย์นี้ถือว่าคุณดีมากชาวสิงห์ดีมากการเงินดีการงานดีมากนะคะสุขภาพ อ่ะความรักโดยความรักยังไม่ได้พูดถึงความรัก ความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะเรื่องอารมณ์แล้วก็เอ่อคนมีคู่เนี่ยแฟนคุณก็ไม่ได้ ไม่ได้ หวานแหววโรแมนติกนะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะเขาค่อนข้างจะทำงานแล้วก็ เครียดเครียดนะคะค่อนข้างจริงจังกับงานรวมทั้งตัวคุณด้วยตัวคุณเองคุณก็ค่อนข้างจะจริงจังกับงานแล้วก็ เอ่ออยู่ในภาวะที่ ที่ไม่ได้โรแมนติกนะคะไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นช่วงที่แบบว่าอ่อนหวานว่าเฮ้ยเธอจ๋าเธอจ๋าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคุณจะทั้งคู่เลยทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยคุณจะเป็นช่วงที่แบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานจริงจังซีเรียสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่อาจจะไม่ได้หวานหวานแหววโรแมนติกเท่านั้นเองนะคะก็ยังรักกันดีนะคะรักกันดีเข้าเข้าใจกันดีแล้วก็อะไรอย่างเดียวก็คือให้ระวังเรื่องอารมณ์เวลาจะคุยกันเพราะด้วยคนเครียดสองคนเนี่ยมาเจอกันเนี่ยแล้วถ้าพูดจาไม่ดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโอกาสที่จะปะทะกันอะไรมันก็จะเกิดขึ้นง่ายนะคะระวังเรื่องอารมณ์แค่นั้นส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ย คุณก็ ก็ยังหาเนาะตัวเลือกคุณก็ยังมีนะคะมีตัวเลือกเยอะเอ่อมีคนเข้ามาให้คุณได้แบบ เหมือนกับ มองดูเรื่อยๆนะคะคุณยังไม่เจาะจงใครเป็นพิเศษนะคะว่าคุณอยากมีครอบครัวไหมคุณก็อยากมีนะคะเป็นความคาดหวังของคุณที่คุณอยากมีครอบครัวมีมีพ่อมีแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ครอบครัวนะคะแต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้หาใครมาเป็นคู่อย่างจริงจังเพราะว่าเหมือนกับคุณก็ยังมี choice กูเยอะอะนะตัวเลือกคุณก็เยอะคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครนะสำหรับชาวไม่โสดนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพในช่วงสองอาทิตย์นี้ให้ระวังเรื่องของ ข้อเท้าข้อเข่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับข้อนะคะถ้าใครเป็นโรคข้ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าหรือข้อต่างๆนะคะให้ระวังโรคกำเริบขึ้นมานะคะแต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ระวังเรื่องของการเดินเหินเท้าพลิกเท้าแพลงนะคะข้อเท้าจะบวมได้นะคะถ้าไปเล่นกีฬาหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ให้ระวังเรื่องข้อใส่ support ให้ดีอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะมีข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงมีโอกาสได้นะคะก็ถ้าระวังมันก็จะไม่เกิดนะคะซึ่งผู้อ่านเนี่ยก็ อยากจะให้มันไม่เกิดคือคือถ้าดูแล้วมันไม่แม่นก็คือมันไม่เกิดเนาะแต่ก็อยากให้มันไม่แม่นนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ใครที่จะต้องมาเจ็บตัวเพราะหน้าไพ่ขึ้นมาว่าให้ระวังเรื่องของ เท้าพลิกเท้าแพลงซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้เท้าพลิกเท้าแพลงก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของเล็บขบก็ได้นะคะนิดๆหน่อยๆที่เกี่ยวกับข้อเท้าหรือเท้าเรานะคะบางคนอาจจะเดินไปแล้วก็ไปเตะตะปูอย่างเงี้ยตะปูตำเท้าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าไปช่วงที่เป็นไซต์งานก่อสร้างแล้วคุณไม่ได้ ระวังให้ดีไปโดนเหล็กข่วนมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ระวังตรงนั้นนะคะใช้สตินิดนึงนะคะเพราะไพ่เตือนขึ้นมาแล้วเราระวังมันไม่เกิดก็ดีนะคะจะได้ ไม่ต้องเจ็บตัวเนาะ โอเคโดยรวมสำหรับชาวสิงห์ก็ดีค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น A บวกเลยนะของสองอาทิตย์นี้นะคะดีใจด้วยนะคะแล้วถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมือนเช่นเคยนะคะแล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกันไปนานๆเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปเดือนมิถุนายนนะคะสวัสดีค่ะ